ฝัน
ค่ะมื้อนี้ก็
ว่าขี่รถลงน้ำบ่เคยฝันจักเทื่อเด้อันว่าเอ้าคือได้ขี่รถลงน้ำจังซั่นขี่รถลงน้ำห้วยบักใหญ่เลยเด้
ค่ะ
แล้วก็พุดขึ้นมาแหม เออ
อืมแปลก ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องนะคะกะสรุปโค้งสุดท้ายของอาจารย์โอนะคะ ค่ะภาคนี้อาจารย์โอดังเป็นพิเศษนะคะ ไปบวงสรวงหม่องใดเลขเข้าหม่องนั่นเนาะค่ะ ถือจนว่า FC ทางไกลได้50ล้านเนาะค่ะ3งวด50ล้านเนาะค่ะเลขบวงสรวงเข้าทุกงานนะคะมื้อที่ไปบวงสรวงวัดปู่บุญมีกับเขาไล่วันนะคะ22เป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้ก็จะมาย้ำโค้งสุดท้ายอาจารย์โอค่ะ เพิ่นสิเน้นมาตัวใดรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ชอบจังตามบ่มักกะพาน เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ FC กับพิจารณาเบิ่งมักนำเพิ่นจังตามเด้อค่ะคันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ ไปฟัง อาจารย์โอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเพิ่นสิเน้นตัวใดค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์โอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์โอครับอาจารย์โอรับสายครับ
อาจารย์โอรับสาย
ครับผม
ติดต่อยากยากอาจารย์
โอ้ยสายไหลนะพี่น้องเนี่ยโทรดูดูเด้อ
เครื่องนอกเลยบ่ค่ะ
โอ้ยได้ซื้อเครื่องไหมได้นี่
โอ
เครื่องที่ส้อง ครับ
ค่ะ อันเมื่อนั้น
พอดีสายเขาไหล
ว่าสิย้ำโค้งสุดท้าย
ครับ เมื่อนั้นก็แตก ครับ เมื่อนั้นก็แตกต่างประเทศเลยเนาะอันไปบวงสรวงอยู่วัดหลวงปู่บุญมีนะครับ
ครับผม
แม่นค่ะ22 สิมารัฐบาลไทยบ่ค่ะ
322 ยังมาอาจารย์มาก22อยู่เด้
มาคือเก่าบ่ค่ะ
แม่นมากคือเก่า มาก22อยู่ ครับอัน มีมือนั่นไปจุดอันอาจารย์เฮ็ด บวงสรวงอยู่อันสำนักอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
ได้ อัน829เด้อ ครับคันมากก็เอา
829
ครับผม
ตัวเน้นบ่ค่ะเนี่ย
เน้น8อันมัน มีสองตัวอยู่95เด้อ
95
ครับเพราะมันสิบ่ออกตัวเก่าซะบ่
จังว่า
59 59 95นี่นะ ครับ
ค่ะ อาจารย์โอบ่ฝันดีบ่
มีทอด ฝันดีอยู่เด้
โอ้ฝันจังไดค่ะ
ฝันว่าอันเอารถขี่รถลงน้ำพะนะ รถอาจารย์มันเป็นทะเบียนนั้น2021แหมมันก็ไปออกมือน่ะมันออกอีหยัง21ต่างประเทศอีก
2021โอ้ อันนี้ความฝันบ่ค่ะ
มัน แม่นความฝันแต่ว่าทะเบียนรถอีหลีของอาจารย์เนี่ยมัน21แหม521ว่ะ21นี่นะครับ
2021
ครับ2021
คือทะเบียนในฝันเหรอครับอาจารย์2021เนี่ยครับ
ไม่ทะเบียนของอาจารย์จริงๆเลยว่าขับรถ
โอ้
ตัวเองนี่ ลงน้ำว่างั้น
ครับ
ไม่เคยฝันจักเทื่อได้นี่
โอ
ถึงจะขี่รถมาจักว่าจักรอบปีจักว่าจักร้อยปีรอบหลายหลายปีแล้วไหม
้ บ่แม่นให้โชคแล้วบ่ค่ะนี่
เลยว่า ยังว่าอยู่ แต่ว่าเราก็มักออกอยู่ได้แต่กี่ครั้ง ออกคันออกต่อเนื่องได้21เนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาขันผู้ได้มักก็ซื้อเด้อว่า อย่าว่าหลายโตเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะฝันเนาะ
แม่นฝันครับฝันว่าขี่รถลงน้ำบ่เคยฝันจักเทื่อเด้อันว่าเอ้าคือได้ขี่รถลงน้ำจังซั่นขี่รถลงน้ำห่วยบักใหญ่เลยเด้
ค่ะมื้อนี้ก็ ค่ะ
แล้วก็พูดขึ้นมาแหม
อืมแปลกอะ
คือเป็นจังคือฝันจังซั่นเนาะมาแต่ว่าก็ถือว่าฝันดีอยู่บ่เคยฝัน
หรือสิมาทะเบียน
ครับ มันเป็นเลขทะเบียน เลขทะเบียนอาจารย์โอ
อาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เนาะ
ก็สิได้ ครับผม อาจารย์ก็สิได้ไปเรียกตั้งอีกอยู่อุดรอยู่
โอ้
ครับ
โอ้สิมามื้อใดค่ะ
วันไหนครับวันที่ 14ครับอาจารย์
วันที่14วันที่
14
14พอดีสิไป ทำบุญอันน้ำหลวงตาพร้อมเพิ่นมาเพิ่นอยาก ว่าสิเพี้ยนเพิ่นน่ะนะ เพี้ยนวันที่16
ค่ะ
ว่าสิไปเพี้ยนแล้วก็สิใช้โย่เลยแหม
หลวงตาไหนครับอาจารย์
โอ้ไป
อยู่วัดชัยวาน อำเภอ
อ๋อ
ชัยวาน
อืม
อุดรเรานี่แหละครับครับ
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่เด้
ฝันดีอยู่ค่ะ
ไปบวงอาจารย์กับบวงอาจารย์บวงกับฝนตก มาแข้งเลย
โอ้มื้ออยู่บ้านน่ะ
เพราะว่าก่อนที่บวงนี่แม่น ฟ้าผ่าเปี้ยงได้ไหมไม่มันก็สิดังแท้วะ
<laughs>
อยากให้ FC ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อยากให้ FC ได้ อัน ตัวดีๆที่ว่าอาจารย์เว้านั่นล่ะผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อไปเลย
ค่ะอาจารย์โอชอบตัวใดเป็นพิเศษคะ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษวะทีตอนนี้ที่ชอบนั่นชอบ309เด้อ
จ้า 309
3ครับแล้วก็95ย่ามันออกตัวเก่าอยู่ไหม
ค่ะ
95
กลับเอาเนาะ
95บนเนาะ
จ้า
ครับ309นี่คือ ที่ว่าอาจารย์ว่ามากกันละ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ว่าคือว่าเก่าคือสีมาอยู่ดอกเด้อ
วิ่งเก้าบ่ค่ะ
ครับผมเก่าคือสีมาอยู่ วิ่งเก่ารถ
มั่นใจเก้ามากเนาะค่ะ
ครับ เก่ามา
ตั้งแต่บวงสรวงฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะอาจารย์
แม่น เฮาก็เคยฝัน เฮาก็ฝันเที่ยเดียวนี่ล่ะ บ่ได้ฝันจักเที่ยโดนแล้วเด้
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยเว้าให้ฟังกัน เว้าให้คนที่เขาเจ้าถามก็เลยว่า โอ้ย อาจารย์ฝันว่าขับรถลงน้ำมา ก็เลยไปเบิ่งรถทะเบียนก็เลย 2021 แหม มื้อวานบ่คือมันออกลาว
ค่ะ
ก็ออกอยู่ แต่ว่าคันผู้ใดมักไทยก็อย่าว่ากัน
บ่แน่เนาะ ก็สิมาได้เด้อาจารย์ ตรงกับเลขอัน
ครับผม
อยู่อันภูมิวัดปู่บุญมีแหม 22 ทะเบียนรถอาจารย์นะ
ครับ โอ้ ภูมิวัดปู่บุญมีแม่นบ่
แม่น ที่อาจารย์อันเข้าไปเอาได้ 22 อ่ะ มันออกกับเขา
มันเห็นตัวแดง มันเห็นตัวแดงอีหลีเด้ ที่ว่าอันโอปอเพิ่นว่าอาจารย์ไปนั่งเบิ่งให้แน่นะ ไปส่องเบิ่งให้แน่ มันละเป็นตัวแดงเลขขึ้นมาเลยแหม
อยู่โคนปลวกบ่ค่ะ
อาจารย์ ฮะ
อยู่โคนปลวก
บ่ได้อยู่โคนปลวก ได้อยู่หน้าพระเลยเด้
หน้าพระเลย
แม่น อยู่หน้าผากหลวงพ่อเลยเด้
ป๊าด จะมาคืออันชุดที่ได้ 50 ล้านเด้ออาจารย์
แม่น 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 ชุดที่ได้ 50 ล้าน เขาเจ้าก็เห็นอยู่องค์พระคือกันที่มันขึ้นสามตัว 019 อีหยังอะนะ มันสิขึ้นมาแดงๆ จังซี่เลย
ค่ะ
แต่ว่าคันแดงนี่อาจารย์การันตีเลยบ่พลาดเด้
ค่ะ
แต่ว่ามันสิออกอันใดนี่อาจารย์บ่ฮู้ แต่ว่าพูดถึงว่าได้แน่นอนล่ะ ครับ เพราะว่าคันตัวแดงอีหลีนี่ ห่วย
เคยออกเนาะค่ะ
ยากอยู่เด้ ยากอยู่เด้สิเห็นตัวแดงนี่ มันบ่ได้เห็นง่ายๆ เด้
อาจารย์ได้มักพิเศษเลยตัวนี้
แม่น มัก 22 เลย มันก็ซื้อง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย 22 เนาะ
ค่ะ บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ กลับ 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 แต่กลับไปซื้ออยู่เด้
กลับไปซื้ออีก
เออ อันบ่กลับไปซื้อนี่มันได้หน่อยพี่น้อง
ค่ะ
กลับไปซื้ออีกเด้อ เออ เงินไปเที่ยวไปเอิ้นหมู่มาเนี่ย
ค่ะ เอิ้นหมู่มาเนาะ
ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ อาจารย์โอ
รวยๆ กันนะ ครับ ได้ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ ไปหาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย 22 ก็มักอยู่เด้
เป็นชุดพิเศษอาจารย์โอนะคะ
ครับผม ครับ ชุดพิเศษ คันแม่นบุญสิได้ร่วมบุญนำกันเนาะ
ค่ะ
ครับ ให้พี่น้องเอฟซีทุกคนรวยๆ เฮงๆ กันเด้อ ผู้ใดก็ ผู้ใดลำบากอยู่ตอนนี้ก็ให้ได้โชคได้ชัยนำอาจารย์เด้อ เออ ให้คุ้มๆ เด้อ
ค่ะ แนวทางอาจารย์โอเนาะค่ะ ปังๆ เด้อค่ะ งวดนี้เอฟซีทั้งหลายก็ได้ที่ร่วมบวงสรวงนำกัน ก็ให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพบวงสรวงนะคะ ให้ได้โชคได้ทรัพย์ ค่ะ ก็มีอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่ทางแอดมินและอาจารย์โอจะไปบวงสรวงคือปู่บังบด 15 ล้านเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังหางบอยู่ งวดนี้ก็บ่แน่เนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ